สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอะไรพบกับช่อง พ่อเติ้ลพาเที่ยวนะครับ เช่นเคย วันนี้นะครับก็ เดินทางมาถึงสนามบินอุดรธานีแล้วนะครับกำลังจะต่อเครื่องไปยังสถาสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็ทริปการเดินทางของผมกับครอบครัวนะครับ ก็จะ เดินทางไปยังเกาะฮ่องกงครับ ก็วันนี้ก็ขึ้นเครื่อง ประมาณบ่ายโมงครับ เดี๋ยวทริปการเดินทางจะเป็นยังไงก็ฝากทุกท่านติดตาม ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมอันนี้ก็เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวมารอเช็คอินครับ การเดินทางก็ อยู่ประมาณบ่ายโมงครับ ก็จะขึ้นเครื่องไปยังฮ่องกง เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะ
ยาย
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วลูก
เขาจะ ฮะ
ตอนนี้อยู่ไหนนะคะ
อยู่อยู่
สนามบินสุวรรณภูมิกำลังเช็คอินขึ้นเครื่องนะครับ
ขึ้นเครื่องอะไรอ่ะไม่เคยขึ้นเครื่องเลยที่นี่อ่ะ
นี่ครับ กำลังรอเช็คอินขึ้นเครื่อง
ไป จีนหรือเปล่า
พอไปฮ่องกงลูก
ฮ่องกงคือจีนหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตอนนี้ก็ กำลัง เช็คอินเรียบร้อยแล้วครับกำลังเดิน ไป รอขึ้นเครื่องนะครับประมาณบ่ายโมง ขึ้นมาด้านบนแล้วครับวันนี้บินสายการบิน เอมิเรตส์นะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน gate ของ King Power นะครับจะเดินไป รอขึ้นเครื่องนะครับ ยังไง ขากลับให้มาซื้อ
เขายังไม่มาซื้อเลยนะ
อันนี้เป็นบริเวณ King Power นะครับ อยู่สนามบินสุวรรณภูมิบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ปีนปีน
ขอถือได้มั้ย
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ลูก
ขอถือได้มั้ย ถือได้มั้ยถือได้มั้ย
ก็จะมีของพวกแบรนด์เนมครับคุชชอคุชชี่เอ็มเอ็มเอสอย่างนี้ครับ
คอยดูฝีมือหนูถ่ายนะ
อืม เรามาถ่ายรูปตรงนี้
ขอขอถือ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงสนามบิน ฮ่องกงแล้ว เดี๋ยว เข้าไปสแตมป์ กับตม ของฮ่องกงอีกรอบครับ โอเคคือ
ขอถือหน่อย
ถึงแล้วนะครับผม นี่หลังจากลงมาจากลงเครื่องแล้วก็ มาต่อ ขึ้นรถไฟนะครับ เพื่อไป immigration นะครับตมนะครับ อันนี้ก็ ผ่านตมมาเรียบร้อยนะครับ มารอกระเป๋า เหนื่อยไหมคุณปิม
ฮะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เห็นอะไร
<laughs>
กระเป๋าหนูอะหายไปไหน
อันนี้รอกระเป๋านะครับ เสร็จแล้วก็จะ
ตมตมหล่อ
ไปเที่ยวต่อนะครับ
ตมหล่อแล้วลูกเนาะ
ตอมอหน่อย
ผม ตมเขาถามหนูว่าอะไร
What What her name?
What her name ธนถา โดนโดนตำรวจ โดนตำรวจยิงอุณหภูมิ ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ตมที่ immigration ก็ถาม ตอนเย็นจะไปไหนก็ ติดตามนะครับผม
ตอนนี้จะไปไหนต่อจะไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่ โอเค จะไปร้านอะไรไปดูรอดูเนาะ
อือฮะ
โอเค อันนี้ระหว่างรอพิมพิมเล่นอะไรลูก อยู่ที่นั่งนะครับ อยู่ที่อยู่ในสนามบินฮ่องกง จอ แอล อี ดี ใหญ่เหมือนน้ำตกแล้วก็ ที่ปิ่นก็เล่นอย่างสนุกสนาน
น้ำตก
น้ำตกเปียกไหมลูก
ก็เปียก
<laughs>
แล้วพ่อมาต้องมาดูเนี่ย
อันนี้มากับกรุ๊ปทัวร์ของคุณหมอดีนะครับ แอร์ก็นั่งรอกันอยู่ แล้วก็จะ อันนี้เป็นรถราง แต่วันนี้มานั่งรถรางกันครับ นี่จะเป็นบริเวณทางขึ้นนะครับรถราง เดี๋ยวไปชมวิว ของเกาะฮ่องกงกันครับ วันนี้เรามาไหนลูก
เมื่อกี้ตัว วิ่งมาสวนเรา
วันนี้เรามาขึ้นรถรางเหรอ รถราง สามร้อยปีตั้งแต่อังกฤษมาครองเนาะอังกฤษมาครอบครอง
สามร้อยปีโคตรนาน
นานมากลูก
ยังไม่เกิด
ใช่ อันนี้ก็จะ สถานที่แรกของทริปวันนี้นะครับหลังจากลงเครื่อง มานั่งรถรางชมวิว ของเกาะฮ่องกง บรรยากาศด้านหลัง บรรยากาศเย็นสบายครับ ที่นี่เขาห้าม ถอดแมสนะครับถ้าถอด หรือไม่ใส่แมสปรับห้า พันเหรียญฮ่องกงนะครับ เหนื่อยไหมเด็ก เหนื่อยไหมจ๊ะ
หนาว
หนาว <laughs> อากาศเย็นครับอยู่ฮ่องกง
ถ่ายหนูด้วยสิ
หนูก็ไปยืนตรงโน้นอ่ารถรางมาแล้วครับ รถรางด้านหลัง นี่เราจะนั่ง รถรางอันนี้ครับขึ้นไปชมวิวด้านบน นะครับ เป็นรถรางน่าจะยุคตั้งแต่อังกฤษเข้ามาปกครองฮ่องกงนะครับเห็นเห็นอยู่ด้านหน้าที่เขา โชว์
พ่อเราน่าจะเป็น
คือของคนจีน
โอ้ดีมากครับท่านผู้ชมได้ครับคือเรารอขึ้นฝั่งด้านด้านนี้แต่พอออกเขาออกไปฝั่งด้านนู้นครับ มันก็เลยทำให้คนมัน ขึ้นลง สะดวกกว่าครับ เออเป็นระบบระเบียบดีมากครับ เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมขึ้นไป แล้วก็จะถ่ายวิวบรรยากาศสวยๆมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับ
ให้หนูพูดบ้าง
ห้ามถอดแมสนะจ๊ะ
ไม่ได้ทอด
โอเคเดี๋ยวเรา
ที่นี่หนาวมากกี่องศาไม่รู้ขอดูองศาก่อนครับ
เดี๋ยวเราเข้าไป ห้าพันเหรียญฮ่องกง
ฮะ
สองหมื่นห้าพันบาทบ้านเรา
อืม
แป๊บนึงนะขอดูก่อนเดี๋ยวค่อยปิด
กี่องศา
เดี๋ยวยังไม่เห็นยัง สามสิบองศาหรือเปล่า
สามสิบองศาอันนั้นมันกรุงเทพลูกโอเคดูผิด โอเค บรรยากาศด้านใน รถราง
歡迎乘搭香港最古老嘅交通工具山頂纜車。山頂纜車喺一八八八年開始投入服務。呢段旅程將會帶我哋由中環直達海拔四百米高嘅山頂，沿途。
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ของเกาะฮ่องกงในช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มนะครับ ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่องเนี่ยครับมี ติดกันเยอะมาก มองไปข้างบนก็มีแต่ตึกครับนี่ก็ตึก มองดูข้างบนตรงนี้ก็เป็นตึก ตึกเยอะมาก ก็เป็นตึกครับ รางบ้านช่องเขา มืดครับมาตอนค่ำ ลงเครื่องตอนประมาณ หกโมงมารอนู่นนี่นั่นนี่ครับ ตรงนี้ก็ เป็นวิวของเกาะฮ่องกงนะครับ มันมืดครับเดี๋ยว ขึ้นไปถ่ายให้ดูตอน สวยมากครับ นี่ก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วบรรยากาศ อากาศหนาวมากครับลมเย็น ให้ชมบรรยากาศนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายของ ด้านซ้ายก็จะเป็นวิวนะครับ ตึกเกาะฮ่องกง นี้เป็นบรรยากาศ ที่จุดชมวิวนะครับของเกาะฮ่องกง ชมวิว เอาบรรยากาศชมวิวมาฝากก็ก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับ ตอนนี้เที่ยงคืนเพิ่งถึงที่พักครับ เรามาดูห้องพัก
เธอใช้ยังไง
ในห้องแปดหนึ่งแปด
อย่างนี้เหรอ ดีไซน์อัพ อ่ะ
วันนี้เหนื่อยครับ ตั้งแต่เช้า
จนค่ำ
มีสามห้องนอนมีทีวีให้ มาดูห้องน้ำของเขา
แม่ขอยี่สิบหกนะ
จะประมาณนี้ครับ ก็ ที่วันนี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยต่อนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินสายทำบุญนะครับ สายมูล้วนๆเลยก็ยังไงก็ฝากติดตามเลยนะครับ วันนี้ขอตัวไปแล้ว
แม่หนูนอนตรงนี้สบายมากเลย
ไปนอนก่อนครับไม่ไหวครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย
โคตรสบายเลย